ลุกขึ้นชูมือได้เลยหมายเลขต่อไปครับหมายเลข18ครับ18 18ไม่มีหรอ18อยู่ไหมฮะอ่ะ18ไม่มีไม่เป็นไร19ครับ19อยู่ไหมไม่อยู่เหรอฮะ
ไม่มีเลขบอกนะคะ
เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันเข้าห้องน้ำคู่ป่ะฮะเนี่ย18 19ไม่อยู่ทั้งคู่เลยโอเคงั้นต้องขอสละสิทธิ์นะฮะ18 19ไม่อยู่นะฮะหมายเลข61ครับอ่ะ61 61
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเลขอะไรกันบ้างอะ เขาไม่เข้าห้องน้ำจริงๆเหรอคะ
เอากันสิ งั้นเอางี้เลยคุณญาญ่าตะโกนเลขที่เหลือมาอยากได้เลขอะไรตะโกนมาได้เลยฮะ อันนี้คือ61ป่ะเชิญเลยครับมา61เชิญครับ
156ค่ะ
156ครับ เชิญ
Yeah
เลย1 2 3 4ท่านสุดท้ายครับ
276
376อ่ะ
276
276ครับ ไม่มีนะ
235
235มีนะมาเลยครับโอ้โห เชิญเลยครับทั้งสองท่าน ต้องถามแล้วล่ะ
153
153ครับ อันนี้อยู่อีกทีมแล้วนะนี่อยู่อีกทีมแล้วนะ153มายืนฝั่งขวาครับ
1 2 3 4
เชิญนี่ครับเชิญนี่ครับ อยู่อีกทีมแล้วมา
20ค่ะ
20ครับ
แม่เชิญค่ะ54
อันนี้ฝั่งนี้ครับ
54อยู่ไหมคะ แม่ไม่อยากเล่นเหรอแม่ให้คนอื่นเล่นก็ได้
ไหน เชิญนะฮะมาเลย
55
55ครับ มีไหมมีไหมถ้ามียกมือบอกเราเลยนะ
มาแล้ว
เชิญเลยครับ
1 2 3 4อีกหนึ่งท่านใช่ไหมคะ
ครบไหม อันนี้ สี่แล้วสี่แล้วเหลืออีกหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่ง
18ไม่อยู่เหรอ
18อยู่ไหม
18 is my favorite number.
นะ ฮะ
โอเค27
27ครับ มีไหม27ไม่มีหรอ
แม่ชมเชิญค่ะ
มาเลย27ครับ
อ้าวแล้วทุกคนเลขอะไรกันบ้างอะ like 90อย่างนี้เหรอ
อ๋อมีหลายเลขแต่ว่ามัน
โอเค 313มันไกลมากเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้อุ้ยดูเหมือนมาทีมเดียวกันนะ คุณฝั่งคุณทีมเดียวกันนะฮะ ฝั่งนี้ทีมไม่มาด้วยกันนะฮะฝั่งทีมฝั่งนี้นะ ขอก่อนแล้วกันทีมไหน จะเป็นทีมที่ เริ่มก่อน ผมบอกเลยนะ การเริ่มก่อนเริ่มหลังมีผล ใครจะขอมาก่อน ผมบอกงี้เลย ฝั่งนี้เริ่มก่อน พร้อมนะ เชิญมาฮะเดี๋ยวมาฟังกติกาบนเวทีกันเดี๋ยวมาฟังมาเรื่องหมดกันมาเชิญฮะเดี๋ยวผมดู ให้มาเลยครับเกมนี้ ยืนกับคุณญาญ่าเลย ยืนต่อแถวเรียงเป็นแถวครับเรียงเป็นแถวนะฮะ เราจะให้คุณญาญ่าทำการใบ้ คนแรกที่อยู่หัวแถวเป็นคนตอบ เมื่อไหร่ที่ตอบปุ๊บตอบได้หรือตอบไม่ได้ ให้เดินกลับมาต่อแถวด้านหลัง นะฮะใครทำได้ครบ5คะแนนก่อนในเวลาที่ดีกว่าอีกทีมหนึ่งทีมนั้นเป็นผู้ชนะ ก่อนอื่นครับ ทีมที่เลือกก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะในการที่จะเลือกหมวดครับ เรามีให้คุณ2หมวดด้วยกัน หมวดแรก หมวดผลไม้ หมวดที่2เครื่องใช้ในบ้านครับคุณจะเลือกหมวดไหนดี
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้นะถ้าบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจะเป็นของทางทีมนู้นนะ เอาล่ะ ขอให้โชคดีนะครับคุณญาญ่าตอบแล้วนะฮะเอาล่ะถ้าแบบนั้นทีมนี้พร้อมนะเดี๋ยวทีมงานจับเวลานะครับ3 2 1มา เอายังไงส้มเอาถูกต้องมาฮะมีท้ายแถวครับมาสลับมีท้ายแถว โอ้ยดำน้ำหรือเปล่า
ทุเรียน
ทุเรียนเหรอทุเรียนถูกต้องครับ ถูกต้องครับมาเลย มีอะไรอันนี้นี่อะไร งอครับถูกต้องครับมา ต่อมาฮะ ดื่ม ผมเติมเสียงให้อ่ะดื่ม มันคืออะไรอ่ะ ต่อ
น้
น้ำอะไรฮะน้ำไม่มีน้ำไม่มีน้ำ อันนี้เขาถืออะไรอยู่เขาถืออะไร เขาถืออะไรแก้วอะไร มาฮะคนต่อไปครับ นี่เอาละอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขมุกขมัวเลย ยังไงอุ้ยอุ้ย
พีช
ไม่ใช่ครับ
น้อยหนา
น้อยหนาถูกต้อง ถูกต้องครับหยุดเวลาหยุดเวลาเลยครับ เรามาดูเวลาอุ้ยเดี๋ยวนะผมข้องใจน้อยหนานิดนึงครับตอบได้ไงน้อยหนา
สีเขียว ญี่ปุ่นก็ตอบก็ได้
โอ้สุดยอดมากสีเขียวเป็นน้อยหนา อ้าวเดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเวลากันเดี๋ยวก็ดูทีเดียว ทีมเครื่องใช้ในบ้านของใช้ในบ้านพร้อมไหมฮะ ผมขออนุญาตเดี๋ยวให้คุณย่าอยู่ฝั่งนี้แทนนะฮะมา ก่อนอื่นเลย วันนี้เราแต่งชุดอะไรมาครับ
Fairy Tale Godmother Yes. I'm Sora. Yeah. Godmother For Singing Chance Make Me Feel Big. Yeah.
นี่น่ารักมากครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ การปรบมือในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราชนะนะฮะเชิญฮะ เชิญเลยครับขึ้นเวทีเลยนะครับมาขออนุญาตนะครับ มาต่อแถวกันด้วยครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะโอเคโอเคโอเคฮะ แบบนี้นะฮะทุกท่านฮะอย่าบอกกันนะอย่าบอกกันนะให้เขาลองเดาแล้วตอบด้วยตัวเองโอเคนะฮะ พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เวลานะทีมงานจับเวลานะ3 2 1มา
เตารีด
โอ้โหง่ายเลยมาสลับขึ้นมาเลยครับนี่ อุ้ยง่าย
ยาสระผม ยาสระผมค่ะ ที่หนีบผมไดร์เป่า
ไหนเป่าผมครับถูกต้องมา โอ้
ทีวี
ให้น้อง ทีวีถูกต้องนะฮะนี่ อุ้ยง่ายเลย
แอร์
แอร์ครับถูกต้องครับแต่ช่วยนะฮะทีมไม่ช่วยก็ตอบได้ครับผมว่าอันนี้
ไมโครเวฟ
ไม่ใช่ไมโครเวฟ
ตู้เย็น ตู้เย็น
ตู้เย็น ทั้งหมดนะฮะ5คำ5คะแนน ง่ายเลย อ่ะผมขออีกสักหนึ่งอันฮะขออีกสักอะไรก็ได้อ่ะขออีกสักหนึ่งอันฮะ อะไรก็ได้ฮะเครื่องใช้ในบ้านอะไรก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในเกมนี้ก็ได้อันนี้เพิ่มให้อีกหนึ่งข้อ
ที่ชั่งน้ำหนัก
ถูกต้องอ่ะ มา เรามาดูคะแนนกันนะครับ ว่า ทีมไหน ทำคะแนนได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ทีมนี้คือทีมที่หนึ่ง นี่คือทีมที่สองนะฮะขออนุญาตดูเวลานะครับ อุ้ยก็เบียดเบียดนะเบียดเบียดนะฮะเบียดเบียดเลยนะ ทีมแรกครับทีมฝั่งนี้นะ ทำเวลาไปได้ทั้งหมด1 นาที 5 วินาทีครับ ทีมที่สองสูสีผมบอกเลย ทำเวลาไปทั้งหมด42 วินาทีครับ